ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้ยอย่าเอาแฮงหลายเด้อ เอาสบายดีพี่น้อง เออมื้อนี้มาแก้เอื้องเลยพี่น้อง การเจ็บเอื้องเป็นจั่งใด เออหมอนวดกะ หน้าเปิ้นเวินเอา อ่า เจ็บเอื้องเนาะมาแก้เอื้องเบิ่งเป็นจั่งใด ยับขึ้นยับขึ้นบ่เทื่อโลขึ้นเออยับขึ้นมาอีก ยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เออค่อยๆแน่อย่าแฮงหลาย อ่า ยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
ลาป่าแล้วโหแล้ว
อ่าเออเอออ่า
โอ้ยอย่าหดแม่มันบ่ถึง
บ่แม่นมันมันบ่ถึกลูก มันไปขวาหลายบ่ถึกยับมาซ้ายเออนี่แหละนี่แหละ
โอ้ยเจ็บเส้นกลางใช่ไหม
บ่แม่นเส้นกลางได เดี๋ยวเดี๋ยวพอสินะให้เด้อ พุ่นจุดสิลั่นนี่นี่นี่ พวกมือมา เคลียร์เบิ่งดูเออ อ่าตัวนี้แหละ
โอ้ยอย่าหดไหม
อ่า อ่าลูกอย่าแฮงหลายปัดครีมเข้าเว้ย อ่า โอ้ทันเต็บนึงไหลขึ้นมาอ้า เน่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 เออนั่นแหละอีหยังหั่นเออ อ้า เออเออค่อยๆนะลูก เห็นหน้าลูกพร้อมเด้อ คือหมอนวดไปยังไง <laughs> เออยับขึ้นมาโอ้ โอ้ตัวนี้แหละ โอ้ โอ้ยับขึ้นมาอีก นวดเอื้องก่อน เออแล้วก็ขึ้นไปหาสามเหลี่ยมมันแล้วก็แวกมาใส่หน่อยนึง
สามเหลี่ยมทองคำเหรอ
อ่าเห็นหน้าบ่สำนี้ลูก
โอ้โหแล้ว
เป็นจังไดท่านผู้ชมคอมเมนต์ให้ฟังได้เด้อ อันตั้งกล้องผู้ดีบ่เนาะ เออตัวนี้แหละ
อ๋อเจ็บยัง
มามาเป็นนึงลูกเด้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 เออตัวนั้นแหละ มัน
นี่วะ
บัดเวลาเฮานวดเอื้องขึ้นมาแล้วก็แวกซ้ายตามเส้นนี้ขึ้นมาเลย อ่าค่อยๆนะเออ อย่าแทงนะลูก <laughs> โอ้ อ่าเอาขึ้นมา เอาขึ้นตามต้นคอมาลูกเออ เออ พวกมือซ้ายหรือขวาวะ
ใช่
โอ้ยอย่าแห้งนะจนสั่นพุ่นน่ะ
โอ้มันสูงเนาะ
เอาสั่นพอนั่งต่ำบ่
มันไม่ถึง เออ
เอานั่งเสือเด้อไอ้บอลก่อนสูงโพด อืม เอา
เออเสียงแข็ง
ว้า <laughs> ตัวเงี้ย ค่อยๆลูกสิ้นสิขาด โอ้
นี่วะ
เออ โอ้หั่นละ
เอาเอานุ่มๆให้ไหม
เบิ่งเบิ่งเอานี่ขึ้นก่อนลูก เอา
นอนนุ่ม
เออโอ้ขนาดว่านุ่ม ปาโถ เออ หมอนวดนี่มือเล็กขนาดไว้ปันครีมเข้าใส่บ่ได้จนห้องอ้าอ้า
ๆโอ้เต็มโปรให้แล้วนี่นะ
อ่าขนาดลูกถูกเส้นหั่นนะ ค่อยๆจับโอ้ โอ้หั่นแหละเอาปูมือขวาไหมลูกตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาปูมือขวาไหมลูก
อ๋อ
เออเออ โอ้ <laughs> มือขวา
มันจะจำหนึ่ง
<laughs> อ่า อ่า ค่อยๆนะลูก
อ๋อคอยนะ
เออ อ่า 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 อย่า ค่อยๆเด้อโอ้แหงโพดอ่าสูงโพดลูกยับลงยับลง โอ
ดีว่ะ
้ เออ เออ
ยืดออก
ยืนบ่ได้
อย่างกระเตียว
อย่าลงไงเออ โอ้ โอ้ โอ้
โอเค
เออเออเออ ป้ามันลงเอื้องบักคักๆเออ ค่อยๆมานี่ลูกลงไป โอ้ สิ้นพอซ้ำหมดแล้ว ลงไป นี่เออเออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยัง
ถึงแล้วนี่
ใครมาแล้วนี่ เด้อ ปหนึ่งก่อนแม่ เออโอ้ยังโอ้ยังรู้สึกว่า เออ ลูกหลานเอิกปิดบ่
อืม
แสบชินพดเอาเอื้องดูลูกเอาเอื้อง เอาเอื้องเด้อ พอสิตีให้เอา เออเออลูกเคลียร์ซ้ำนี่แหละ ประมาณซ้ำนี่อย่าแห้งไห้นยับลงไป
โอ คอยหลายผู้สาว
โอ้ เศร้าแล้วเนาะเดเดเดเออเด จะมาใส่น้อยนึง มันสิกายฮะลูก เออนี่นี่นี่เออ เออ ตัวนี้แหละเป็นยังวะ เอาโปรโมทใส่ก็ได้ได้ก็ได้ยกขวัดออกมา อย่าขึ้นเมื่อมันไม่อยากทึก ค่อยๆบ่ถึกแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปขัว แซ่บ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขัวอีก
อ๋อ
เออเด เออแหละยับขึ้นมาจะลงลุ่มไหลเออนี่แหละ อ่า ตัวนี้ละเออ เอออ๋อคือโบราณวะ เออ ไหลขึ้นเมื่อแด้เออ อ๋อ อ่า เออ หมอนวดมือเล็กมือเล็กเอาขึ้นมาอีก นี่ใส่น้อยนึงใส่น้อยนึงนี่ เออโอ้ มันมาขึ้นมานี่ประมาณสามจุดแล้วมันเจิดมาใส่นะลูก อ่า อ่าเอาขึ้นมาเด้อนี่ เด้อ บนบนอย่ามาอย่ามาขึ้นมาลูก ดีดีหันน้อยหนึ่งหันน้อยหนึ่งเออ
เนี่ย
เออนั่นแหละเวลาลูกควัดขึ้นไปมันถือ
เอาคอดขึ้น
ควัดควัดขึ้นแล้วจะค้างไว้ <laughs> อืม อ้าเออ เออลั่นบ่บัดนี้ เออ เด้อ
ดึงวะ
โอ้เด้อ ดึงเอื้องนะลูก เอาดึงสะบัด ดึงเอื้องน้ำขึ้นมืออีกแล้วโอ้แซ่บเออเออ อ่า เออนี่คือการแก้เอื้องพี่น้อง แก้แบบอ้อมือเล็กครีมเข้า อ้า เอาดิเอาเด้ออ้อเออโอ้ อ๋อวิธีแก้เอื้องเนี่ยต้องใช้หุ่นเฮงหน่อยหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฟังแล้วเป็นแต่ย่านอยู่แต่ว่าอ้อมีเฮงขนาดเลย เอออย่าลง อ๋อ เออค้างไว้เออแสบเออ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  คักๆเลยเออจับไว้
ดึงเส้นลิ้น
เออโอ้ลันนี่เห็นบ่ อ่า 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 เอ้ย เอ้ยเออผมเด้อวันนี้เด้อ
อืม
โอ้มันโบราณเว้ย เด้อเอาอยู่ดึงบาขึ้นนิดนึงเด้อลูก
อืม
ตั้งใจแหงเด้อ ค้างไว้หน่อยหนึ่งเด้อ เออ จกเข้าไปเลิกๆเลย ดิสโป้กับดิซี่โรดขี้หนีบไว้หั่นนะเด้ โอ้ อ่ะ
เอาเห็ดไหม ที่นี่ไปให้นี่นะ
เออ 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 ว้า
เอาครีมมานี่ไว้
โอ้เอา ก็จะโอเคแล้วลูก พอแล้ว โอ้ การแก้เอื้องไปประมาณโอ้เกือบฮอดว่าสิบนาทีนี่ อืม มีแฮงเติบพี่น้องพี่แนง เอาคลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้เป็นคลิปแก้เอื้องที่ว่าเจ็บก้านคอลงเอื้องเนาะเอ็นหรือว่าเอ็นเข้าเอื้องภาษาบ้านเฮาเนาะ เออ กะ แบบฉุกเฉินอืมถ้าว่าผู้ใดมีความคิดความเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาสู่กันฟังได้เด้อพี่น้องเด้อเอาพบกันในคลิปต่อไป
อืมให้คลิปแก้ยัง
โอเค
คอมเมนต์มา
thank you so much.